ซุมเฮาเนี่ยมันบ่เหมาะดอกกับซองแดงเนี่ยมันเหมาะอย่างเดียวกับซองผ้าป่านั่นบ่ต้องไปหวังดอกอังปงอังเปาเนี่ยเอา3คู่หน้าช่องเนี้ยไปใส่เดี๋ยวได้เงินในอั่งเปาเองครับสวัสดีครับสวัสดีวันตรุษจีนสวัสดีสมาชิก FC เบนเทพบอลทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่น้องจากสปป.ลาวกันด้วยครับเหมือนที่เบนบอกไว้ซุมเฮามันบ่เหมาะกับซองแดงดอกมันเหมาะกับซองผ้าป่าพุ่นมันจังคือโตตนของเฮาวันนี้โปรแกรมฟุตบอลในกลางสัปดาห์วันอังคารที่ 28 วันตรุษจีนนะครับสวัสดีปีใหม่ของจีนนะครับมันบ่เอียงเกี่ยวกับเฮาดอกสวัสดีไปซื่อๆนะล่ะวันตรุษจีนนะครับโปรแกรมฟุตบอลวันนี้วันอังคารที่ 28 มกราคม 2568 ครับเข้มข้นและคับคั่งเต็มไปด้วยความน่าสนใจไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ยาวเป็นหางว่าวและน่าสนใจน่าเลือกเชียร์มากๆหลักๆในค่ำคืนนี้จะอยู่ที่ลีกรองของอังกฤษไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษลีกวันอังกฤษลีกทูอังกฤษโอ้โหหนาแน่นกันซะเหลือเกินก่อนที่จะไปรับฟังรับชมที่เบนซ์คัดและคิดวิเคราะห์มาให้ไม่ต้องปวดกับบาลเพราะเบนซ์จัดมาให้แล้วหน้าช่อง3คู่สรุปผลงานกันหน่อยเมื่อวานนี้นะครับผมหน้าช่องวางไว้ให้3คู่หอมหวาน1คู่อย่างเบอร์รี่ขมปี1คู่อย่างมอนซ่าและก็ยกหยวนกันไป1คู่อย่างเวเนเซียถือว่าจบเจ้าไม่เล้าหรือแยกย้ายกันไปเติบโตและในบ้านเมื่อวานนี้ตัวขนมหวานทานง่ายนะครับ 10K อย่างคาปิมปาซ่ามาตามนัดเต็มเครื่องกะเบื้องแตกกันสุดๆวันนี้ไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอลแล้วน่าสนใจมากๆก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมในหน้าช่องวันนี้คัดสรรมาให้3คู่ฝากพี่ๆ FC สมาชิกทุกท่านท่านใดที่ยังไม่มีอาณาจักรดีๆอยู่นะตอนนี้ เปิดใจและก็ตามเข้ามาเอาแนวทางเพิ่มเติมตัวอื่นที่มันนอกเหนือกว่าในหน้าช่องแบบสุดจัดประหลาดหลอกสายตลาดนัดของสดของหวานเมื่อวานนี้พาพี่ๆ FC ทุกท่านบวกกันแบบเต็มคาราเบลเลยครับปัดขวาเข้ามาได้เลยครับ ใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าอาณาจักรเบนเทพบอลอยู่รับรองหวานชื่นลื่นอุลากันอย่างแน่นอนคำว่าเปิดใจของเบนเทพบอลพี่ๆจะไม่เสียใจไม่เสียดายและสิ่งสำคัญเลยครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้ามาอยู่ในอาณาจักรเบนเทพบอลการันตีหวานชื่นลื่นอุลากันอย่างแน่นอนและอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญสปอนเซอร์ใหญ่สปอนเซอร์หลักไว้เนื้อเชื่อใจได้ 100% การันตีโดยเบนเทบอลไม่รอช้าครับวันนี้คิดและวิเคราะห์มาให้หน้าช่อง3คู่ไม่รอช้าไปลุยกันเลย ลังสรรค์เสิร์ฟออเดิร์ฟแล้วร้อนคู่แรกเบนซ์ขอโฟกัสไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษวันนี้มีอยู่ 1 คู่ด้วยกันครับ คิกออฟเวลา 02:45 นาทีระหว่างเจ้าบ้านอย่างพอร์ตสมัตวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิลวอลสำหรับคู่นี้ด้วยตลาดหลักทรัพย์จุดแนวต้านที่เปิดมาคู่นี้เบนซ์ให้เลือกเชียร์ที่ฝั่งผู้มาเยือนอย่างมิลวอลจะบุกมาไม่แพ้พอร์ตสมัตเป็นอย่างน้อยด้วย Head to Head ที่เจอกันผลงานและฟอร์มการเล่นต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเป็นทางพอร์ตสมัตที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกว่ายิ่งเกมในบ้าน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาไม่แพ้ใครมาเลยแต่ถ้าวัดกันด้วยแนวต้านและโจทย์ Head to Head ที่เจอกันณฤดูกาลนี้เจอกันมา 1 ครั้ง 1 คราวในบ้านของพอร์ตสมัตเป็นทางมิลวอลที่บุกมาเบียดชนะมา1-0 แล้ววันนี้มาเจอกันแนวต้านตลาดหลักทรัพย์ที่เปิดมาขุมกำลังเชิงลึกเบนยังมองว่าณฤดูกาลนี้เป็นทางมิลวอลที่ดูโดดเด่นกว่าแล้วโจทย์เปิดมาแบบนี้แนะนำเลือกเชียร์ที่มิลวอลวันนี้จะบุกมาไม่แพ้พอร์ตสมัตเป็นอย่างน้อยเป็นออเดิร์ฟร้อนๆคู่แรกที่เบนอยากจะเชียร์ไปที่มิลวอลสวยจะจัดและสวยมากๆการันตีความสดชื่นลังสรรค์และเสิร์ฟให้กันต่อออเดิร์ฟร้อนๆคู่ที่ 2ขอขยับไปที่ลีกวันอังกฤษให้โฟกัสไปที่คู่ระหว่างชาลตันแอตเลติกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบิตตอนโลเวอร์สำหรับคู่นี้คิกออฟเวลา 02:45 นาทีและด้วยโจทย์และแนวต้านตลาดหลักทรัพย์ที่เปิดมาของทางเจ้าบ้านอย่างชาลตันแอตเลติกค่อนข้างที่จะเวอร์วังอลังการเกินไปหน่อยคู่นี้เบนแนะนำให้วัดใจเชียร์ไปที่บิตตอนโลเวอร์ถ้าจะแพ้แพ้ไม่เกินโจทย์ไม่เกินกำแพงที่ชาลตันแอตเลติกเปิดมาด้วย Head to Head ที่เจอกันบวกกับผลงานและฟอร์มการเล่น Head to Head ที่เจอกัน 2-3 ฤดูกาลล่าสุดเป็นทางบิตตอนโลเวอร์ที่ตบชาลตันได้ทั้งไปทั้งกลับนัดล่าสุดที่เจอกันในฤดูกาลนี้ในบ้านของบิตตอนโลเวอร์บิตตอนโลเวอร์ก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกว่าคือการเปิดบ้านชนะชาลตันแอตเลติกไปถึง3-2 2ฤดูกาลล่าสุดเป็นทางบิตตอนโลเวอร์ที่ตบชาลตันแบบเห็นได้ชัดถ้ามองกันด้วยผลงานชาลตันอาจจะดีก็ตามจริงแต่ด้วยแนวต้านโจทย์ที่เปิดมาซึ่งจะมองว่าถ้ามองจากเกรดฟุตบอลสำหรับคู่นี้ยังเป็นฟุตบอลที่คู่ขี้สูสีคุณภาพเชิงลึกศักยภาพนักเตะบวกกับภาษีทีมแล้วยังเป็นบอลที่คู่ขี้สูสีสำหรับคู่นี้ภาพรวมโมเมนตัมโจทย์ที่เปิดมาแบบนี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ฝั่งผู้มาเยือนอย่างบริตตอนโลเวอร์โอกาสและเปอร์เซ็นต์ที่ถ้าจะแพ้แพ้ไม่เกินโจทย์ไม่เกินกำแพงที่ชาลตันแอตเลติกเปิดมาแน่นอนเชียร์ไปที่บิตตอนโลเวอร์สวยงามตามท้องเรื่อง ลังสรรค์เสิร์ฟให้กันต่อออเดิร์ฟร้อนๆคู่สุดท้ายในหน้าช่องคู่ที่ 3 ยังอยู่ที่ลีกวันอังกฤษให้โฟกัสไปที่คู่ระหว่างเล็กแฮมวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตีฟเนตคู่นี้คิกออฟเวลา 02:45 นาทีสำหรับคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างเล็กแฮมได้เลยครับวันนี้เล่นในรังเย้าตัวเองเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองเปอร์เซ็นต์แนวต้านโอกาสที่จะเปิดบ้านเบียดชนะสตีฟเนตค่อนข้างจะเปอร์เซ็นต์สูงเลือกเชียร์ไปที่เล็กแฮมวันนี้จะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปครอบครองก็ต้องบอกว่าด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นสถิติที่เจอกันถึงนัดล่าสุดจะเจอกันเป็นทางสตีฟเนตที่ทำเซอร์ไพรส์คือการเปิดบ้านเบียดชนะมาก็ตามทีแต่ถ้าวัดกันด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นในการที่เล็กแฮมเล่นในบ้านตัวเอง11 เกมหลังสุดรวมทุกรายการยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นวันนี้แนวต้านโจทย์เปิดมาโมเมนตัมและภาพรวมหลักๆยังเอื้อให้กับเล็กแฮมในบ้านไว้เนื้อเชื่อใจได้เป็น signature layer custom ของพวกเขาอยู่แล้วคู่สุดท้ายสวยๆเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เล็กแฮมหวานชื่นลื่นอุลากันอย่างแน่นอนนี่คือ3คู่หน้าช่องไม่ต้องคิดให้ปวดกระบาลเพราะเบนจัดมาให้แล้วย้ำกันอีกเช่นเคยครับแยกเน้นแยกเต็งการันตีกำไรสรุป3คู่หน้าช่องชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันประกอบไปด้วยมิววอร์บิตตอนโลเวอร์เล็กแฮมสวยจะจัดและสวยมากๆตัวอื่นๆเพิ่มเติมมากกว่านี้ด้วยโปรแกรมฟุตบอลวันนี้น่าสนใจและน่าเลือกเชียร์มากๆเปิดใจแล้วตามเข้ามามาอยู่ในอาณาจักรเดียวกันมาหวานชื่นเลื่อนอุลาไปด้วยกันปัดขวาไปได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าอาณาจักรเบนเทพบอลอยู่สำหรับวันนี้ขอให้พี่ FC ทุกท่านมีความสุขดูบอลให้สนุกแล้วตามแนวทางที่เบนจะวางให้รับอั่งเปากันอย่างแน่นอนและจำคำเบนไว้ว่าวันนี้กลางสัปดาห์ชื่อชายที่ชื่อว่าเบนเทพบอลจะพาพี่ๆ FC สมาชิกทุกท่านประสบความสำเร็จผลประกอบการเดินทางไปในทิศทางที่บวกโชคดีมีชัยโชคชัยมีบัว